โอเคนะครับท่านผู้ชม ลุ้นด้วยนะครับ ว่าจะไปได้ไหม ไม่ตกก่อนนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ด Survival Craft อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะมาโชว์อะไรนิดหน่อยโอ้โหท่านผู้ชมเห็นข้างบนไหมครับที่ผมสร้างไว้โอ้โห มันคือสะพานมรณะลอยฟ้านะครับโอ้โห วันนี้ก็เลยจะมาเล่นเกมโชว์สักหน่อยก็คือจะกระโดดข้ามสะพานไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ให้ตกนะอุ๊ยสิงโตไม่เกี่ยวสิงโตไม่เกี่ยวนะครับไม่ให้ตกนะครับไปจนถึงเขาลูกโนนถ้าไปถึงก็ชนะโอ้โหเกมง่ายๆ เล่นเลยไหมเล่นเลยไหม ว้าวว้าวว้าว เห็นแล้วอยากสนุกเหลือเกินนะมันน่าสนุกเนาะเอาละ อันดับแรกเอ้ยเข้าบ้านก่อน ปิดประตูปุ๊บนี่อ่ะ ขอเอา อันนี้ออกมาก่อนนะเอาละ รู้ไหมจะทำอะไรครับท่านผู้ชม เว้ยเดี๋ยวก่อน นี่โอ้โหเกิน พอไหม เอาละ สิ่งที่จะทำก็คือ บันไดนะครับ จะไต่ขึ้นไปบนเขาก่อน พอไหมพอไหมหก พอไหม เอ้ย เอาหมดพอดีอ่ะน่าจะพอเนาะ พอไหมเอ่ย เอาไอ้หมดไปเลย โอเคเนาะ เอาละ พอไหมเอ่ย อ่ะ ไป นี่ ไปตรงระเบียงของเรา ฮึบฮึบฮึบเอ้ยอย่าเลยไปนะเดี๋ยวตกโอ้โหข้างล่างมีสิงโตด้วยล่ะ อ่ะ อึบ มันขวางเอาออกไปก่อนนะครับ ติดตรงไหนดีติดตรงไหนดี ทอช ติดตรงไหนดีเอ่ย นี่ดีกว่าเอาละต่อไป เรามาวางบันไดกันดีกว่าครับท่านผู้ชม นี่โอเค ขึ้นไปเลยเรียบร้อยเห็นไหมอ่ะลงก่อนลงก่อน เอาไม่ขึ้นไหม ขึ้นโชว์ก่อน อืดเนี่ยดูขึ้นดูขึ้นเอาละ โอ้ ว้าว โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เอาไหนเป็นปกดิ สุดยอดเลยครับโอ้โห ดูสิครับสะพานมรณะ ถ้าข้ามไปได้ก็ ชนะ ถ้าไม่ได้ก็แพ้ <laughs> ตกลงไปข้างล่างนะครับถ้าไม่ได้เอาละเริ่มเลยไหม ไม่ให้เสียเวลา โอเคนะครับ เอานะครับท่านผู้ชมลุ้นกันเลยฮึบปุ๊บ โอเคฮึบนี่ ไต่ไปเลยครับปึ๊บโอ้ย โอเคนะครับท่านผู้ชม ลุ้นด้วยนะครับว่าจะไปได้ไหม ไม่ตกก่อนนะ ฮึบ โอ้โห โอ้โห ก้าวสั้นไปหน่อย <laughs> โอ้ยดูสิงโตมารอดักแล้วอีกโอ้ย เอาไหมเอาไหม แม่แม่แม่ เฮ้ย ไงครับจะไปถึงหรือเปล่า เล่นเกมสนุกโอ้ยสิงโตสิงโต ไม่เอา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  ไม่มีอาวุธสู้ไม่เอาไม่เอา ขึ้นไปก่อนดีกว่าเอาละ ปึ๊บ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 เอาไหมนะครับท่านผู้ชม เข้าไปในบ้านก่อน ปิดประตู ปึ๊บ ไปตรงระเบียง โอเคนะครับปีนใหม่อืดเนี่ย ไปเลย รอบนี้ไม่พลาดแล้วนะครับ ฮึบเอ้ย เฮ้ย มินครับมินครับเอาละโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เล็งดีๆกันครับนี่ โอ้โห ฮึบ ว้าว เฮ้ย เอาละครับ เอาละครับ เฮ้ย เฮ้ย โอเค เอาละครับ มันเริ่มจะ ว้าว ท่านผู้ชมโอเคตกอีกแล้วไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ดูสิสิงโตมาลอยกันวะ <laughs> จะเป็นเหยื่อสิงโตไหมเนี่ย จะถึงฝั่งฝันหรือเปล่าโอ เคนะครับ ไป โอเคเอาใหม่ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้โห แอบก่อนแอบก่อน สิงโตเห็นแล้วปะ เฮ้ยวิ่งก่อน เดี๋ยวสิงโตเห็น เฮ้ย ไปอะไรอะสิงโตตามมาท่านผู้ชม ตายเพราะสิงโตหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห เฮ้ย หมอบมันก่อน มันเห็นแล้วเปล่ามันเห็นแล้วเปล่า เห็นเปล่า เหมือนจะไม่เห็น <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ไปเลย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 วิ่ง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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านปิดประตู เกือบไปแล้ว นะรอบที่3นะครับ มันอยู่ไหนครับสิงโต เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนดูก่อนดูก่อน โอ้ เอาใหม่ครับรอบที่3นะครับคราวนี้จะต้องไม่ตก ถ้าตกก็ยอมแพ้ครับรอบนี้ โอเค เอาใหม่แก้ตัวใหม่นะครับ อุตส่าห์เล็งดีแล้วนะ มันพลาดยังไงอะ เฮ้ย เอาละครับท่านผู้ชม อึ๊บ อึ๊บ <laughs> ไม่อยากจะหายใจแล้วครับกลัวพลาด โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้โห เลี้ยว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  เลี้ยว เฮ้ย มินครับ โอ้โหเสียวอะ หายใจแทบไม่ทั่วท้อง โอ้มาครึ่งทางแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ เอานะครับไปต่ออุ้ยจะมืดแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ต้องก่อนมืด ฮึบ ว้า จะสำเร็จไหม อุ้ยโอ้อันนี้ต่างระดับครับ ฮึบโอ้เฮ้ยมิน ดูก่อนเล็งกันครับ โอ้โห โอ้โห ขึ้นได้ไหมเอ่ยดูสิโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ฮึบโอ้ย โอ้ เฮ้ย ใกล้แล้วครับ อย่าเพิ่งตกนะอย่าเพิ่งตกนะ เฮ้ย ฮึบเอ๊ท่านผู้ชมสำเร็จแล้วว้าว เล่นเกมอะไรต่อไปดีนะในครั้งหน้าเดี๋ยวคิดดูกันนะครับถ้ามีเกมอะไรดีๆจะนำมาเสนออีก <laughs> อันนี้สะพานมรณะนะครับตกลงไปก็ตกน้ำก็แพ้โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ